สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Yokai Saga นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เอ็ม ซี โอ นะฮะ กับช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ เอ็ม ซี เว้นวรรค โอ นะฮะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อะไรบ้างนะฮะ มารับชมกันเลย เราไปกันที่โมบิลัมนะครับ หลังจากนั้นมาที่กิจกรรมนะครับ แล้วเรามาดูกันฮะ อันนี้ครับ กิจกรรม ยี่สิบสามจุดหก กิจกรรมใหม่มาแล้ว สวัสดีนักล่า yokai ทุกท่าน ตามที่เราได้แจ้งไปแล้วในประกาศก่อนหน้านี้ การ update ที่กำลังจะมาถึง เราได้เตรียมกิจกรรมมากมายแก่ท่านไว้แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะคะ กิจกรรมใหม่นะครับ อันแรกเลยนะครับ กิจกรรมสุ่มตัวละครระดับสูง สิบเอ็ด ครั้งนะครับผม ระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็คือวันนี้นะฮะ จนกว่าจะมีประกาศแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสุ่มตัวละครระดับสูง สิบเอ็ด ครั้งในร้านค้าสุ่มทุกครั้งจะได้รับใบสุ่มตัวละคร หนึ่ง ดาวนะครับ แล้วก็ตั๋วเลือกหินเลื่อนขั้นนะครับ สอง ดาวคูณหนึ่งนะ กิจกรรมที่สองนะครับ กิจกรรมการสร้างนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ จนกว่าจะมีประกาศแจ้งให้ทราบกันอีกฮะ ว่าแพทใหม่จะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ โดยการสร้างนั้นก็จะใช้ หนึ่ง ดาวนะครับ ตั๋วสุ่มตัวละครระดับโบราณนะฮะ ยกเว้นจิตวิญญาณจุติใหม่ หมายความว่าไง เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเนาะ ก็เลยใช้มีกอบลินไฟ หนึ่ง ดาวนะครับ กอบลินสีดำ หนึ่ง ดาว ฉลามดาบ หนึ่ง ดาว มาริ หนึ่ง ดาว แล้วก็เหรียญทอง สามแสน นะครับ กิจกรรมที่สามนะครับ รับ double กันไปเลย เมื่อขายตัวละครนะฮะ ต้องไปดูนะครับ กิจกรรมนี้ก็จนกว่าจะประกาศกันให้ทราบอีกครั้งนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ ในช่วงระยะเวลาของกิจกรรมเมื่อท่านขายตัวละครจะได้รับเหรียญทองเพิ่มคูณสองกันเลยทีเดียวนะครับ นะ ก็คงหมดแล้วนะฮะ สำหรับกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในช่วงระหว่างเรารอคอยแพทใหม่นะครับ เราไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่า ว้ายผลึกเหลือน้อยมากเลยฮะ เพราะว่ากิจกรรมที่แล้วก็เล่นเอาซะจุกอยู่เหมือนกันนะฮะ เราไปดูกันที่กิจกรรม Level Up แจกรางวัล กิจกรรมผจญภัยมาราธอนยังอยู่นะครับ สองร้อย รอบนะครับ รับตัวละครจุติใหม่ หก ดาวนะครับ มีโอกาสสุ่มได้ตั้งแต่บวกศูนย์จนถึงบวกห้านะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะฮะ ยังไม่หายไปไหนนะ และในส่วนของไปที่ร้านค้าสุ่มนะครับ เรามาดูกันดีกว่า จากจิตวิญญาณจุติใหม่โบราณหนึ่งดาว การันตีตัวละครจุติใหม่หกดาว ได้รับตัวละครจุติใหม่โบราณแจกหนึ่งร้อยผลึก เอ จริงหรือเปล่า ไหนๆละ สุ่มกันเลยดีกว่านะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยปั๊มเอาฮะ ผลึกแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวก็มา จุบจุบจุบ นั่น มีน้องม่วงมานะจ๊ะ โอเคครับ ตามสเต็ปของเขาฮะ ไม่ค่อยจะมีอะไรให้ฮะ เอาละครับ รุ่นตัวนี้ก่อน นั่น บยอลล่านะครับ อักเน่ แล้วตัวนี้ล่ะ ขอเป็น เป็น เป็น ตัวใหม่ได้ไหม อยากได้ ขอเหอะ เอาโจ ปีกขมินก็มานะครับ เราไปดูในส่วนของที่เขาบอกว่าจะได้ นี่ครับ จิตวิญญาณจุติใหม่ก็ยังมาอยู่นะครับ แล้วก็ใบสุ่มสะสมทีมหนึ่งดาวก็มานะครับ แล้วก็หินเลื่อนขั้นนะ โอเคครับ เป็นไปตาม update เรามาลุ้นกันดีกว่าเนาะว่าหนึ่งดาวผมจะได้อะไร ขอบทองไหม ยออึนหนึ่งดาว เอ๊ะเอ๊ะเหมือนจะได้อะไรแปลกๆนะจ๊ะ อ๋อ ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูสมุดภาพสักนิดนะครับ สำหรับยออึนหนึ่งดาวนั้นผมมีหรือยังเอ่ย อยากได้โดโรธีก็ยังไม่มานะครับ อ่า เนี่ยฮะ ทำยออึนปุ๊บผมก็ได้อีกสามร้อยกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับผม ทำกันเลยดีกว่าเนาะ ยออึนหนึ่งดาวอยู่ไหนจ๊ะ มาเร็ว นี่ครับผม ยออึนหนึ่งดาว เราก็อัพเลเวลกันไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปขายตัวละครกันดูนะครับ ว่าจะได้สองเท่าขนาดไหนนะฮะ แล้วเราก็ไปกันที่ตัวละครแล้วก็เลื่อนขั้นนะครับ กับยออื่นนั้น โอเค มีหินเลื่อนขั้นพอดีนะครับ สคิปกันไปเลย แล้วก็ไปกดรับกันนะครับ สำหรับสามร้อยผลึกเราจะไปสุ่มกันอีกรอบนึงนะครับ รับก่อน ปรับนะ ไปกันอีกรอบนะครับ ยังคาใจอยู่นะฮะ หกดาว มามะ ไม่พอเดี๋ยวข้ามบยอลล่าอีกตัวหนึ่งฮะ อ้าว อ๋ออ๋ออ๋อลืมกดรับ <laughs> ต้องขออภัยครับ รับก่อน รับก่อน โอเค ไปที่ร้านค้าซุ่ม น้องจอยรอบนี้ขอแร่ๆหน่อยนะ โดโรธี โดโรธี เขียนเลย ซาลาโอ จะมาแล้ว โดโรธี คลิปเลย นั่นไงครับ โอ้โห น้องจอยเราให้มาอย่างงดงามนะฮะ คโยชอน ปีศาจสามแขน หมอดู หน้ากาก และนี้ล่ะ อิลูพวา เอาอะไรก่อนดีครับเพื่อนๆ เอาจากน้อยไปก่อนแล้วกัน เคทัว อิทนิก โอเกอร์ โอเกอร์อีกแล้ว ซิเนต้า ซิเนต้า แล้วอันนี้ล่ะ โดโรธีมาสิ โอ้โห ไม่มานะฮะ เป็นอสูรสี่หน้าก็มานะครับ เราไปกันที่อีกสักครั้งหนึ่งครับ สำหรับตรีมหนึ่งดาวนะครับ มา ขออีกสักรอบดิ จะได้ตัวอะไร หมอผีนกคู่ คาดว่าจะมีแล้วนะฮะ ตัวละคร สมุดภาพนะครับ สะสมทรีม Y กดผิดนะฮะ สะสมตัวละคร ไปดูหมอผีนกฮูกอยู่ไหน นั่นแหละครับ มีแล้วฮะ รอทำหกดาวครับผม ก็จะได้อีกสามร้อยนะครับ ในส่วนของกากอยนี่ต้องบอกว่าเสียดายมากฮะ ตอนนั้นพลาดไปฮะ จับหนึ่งดาวไปขายซะ จบเลยฮะ ไป เราไปดูนะครับ กิจกรรมที่เขาบอกว่าขายตัวละครได้สองเท่านะฮะ นี่ไงครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จิ้มกันไปเลยนะฮะ ฟินกันไป รอยยงรอยแยกตอนนี้ขอพักลบไว้ก่อนนะฮะ อะจะเฮ้อเฮ้ออ๋อ เกือบแล้วฮะ เกือบพลาด หมื่นเก้าอ่ะ เดี๋ยวลองขายสามดาวดูสักนิดครับ โดยปกติแล้ว ยี่สิบ ตัวจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็น สามหมื่นหกพัน อ้าว สามหมื่นสองพัน อ๋อ ถูกแล้วผมตกเลขนะฮะ ต้องขออภัยครับ หมื่นหกพัน คูณสองก็เท่ากับ สามหมื่นสองพัน นะครับ นะ เดี๋ยวเรากันไปที่ตัวละคร ข้ามขีดจำกัดนะครับ เรามาดูฮะ จุติใหม่ยังได้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะ มีใครข้ามได้มั่ง น่าจะเป็นทางฝั่งของ yokai นะครับ จึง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  อ้าว ไม่มีเลยนะครับ แม่ ผมต้องรีบอัพเวลสักนิดนึง ตัวละคร จัดการทีม เจ้าโอ๊กเกอร์ ไปไหนแล้วโอ๊กเกอร์จ๋า ต้องบอกว่า ogre ผมนี่ อ่า นั่นไง ogre ogre มาละ กองเต็มคำนะฮะ กองทัพ ogre ก็มาครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ogre ทองนี่มีกี่ตัวนะครับ ไม่ได้อวดนะครับเพื่อนๆ แต่คือแบบว่ามาเยอะเกิน เดี๋ยวจะเอาไว้ผสมนะ เผื่อมีตัวละครใหม่อะไรเข้ามาอีกนะครับ วันนี้คงไม่ได้ review อะไรมากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าก็ยัง update ยังไม่เต็มที่นะ ผมว่านะ ทางทีมงานก็กำลังเร่งจัดการให้อยู่นะครับ พอดูเขาประกาศออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าประกาศการ update ครั้งใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงมั่ง มีอะไรเพิ่มเติมมามั่ง โอเคครับ เรียบร้อยฮะ ได้ quest ด้วย ตัวละครข้ามขีดจำกัดกันเลย ogre มามา เนี่ยครับ กองพเนินเทินเทิกเลยฮะ บวกหนึ่งไปแล้ว บวกสองอีกที สองไปแล้ว บวกสามพอไหม เอาพอด้วย อ่า เอ๊ะ ยังไง ผลึกเหลืออีกแล้วครับ สุ่มต่อไหมครับ ใจอยู่แล้วเพื่อเพื่อนๆ อ้าว ถึงขั้นค้างกันเลยทีเดียวฮะ จะบอกว่าสุ่มต่อนี่ ไปกันครับ อีกสักรอบนึงฮะ เราจะเอาจนได้ครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะฮะ สำหรับผมเอง ต้องบอกว่าเกมนี้เกลือทำทำมาจากเทือกเขาหิมาลัยนะฮะ ไหลลงมาสู่แม่น้ำอ่าวตังเกียวิ่งเข้าสู่อ่าวไทยนั่นเองนะฮะ มัวซั่วกันไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ นั่นไง ไม่มีอะไรเลยนะฮะ แย่แล้ว แล้วจะเอาผลึกจากไหนล่ะจ๊ะ นั่นไง นั่นไง หมดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันสักนิดครับว่า หนึ่งดาวของเราจะได้อะไรแปลกๆมาไหม พร้อมแล้วนะเพื่อนๆ ไป ก๊อบลินยาจกก็มานะครับ เอ เดี๋ยวดูก่อนนะในส่วนของตัวละครสะสมธีม ก๊อบลินยาจก อันนี้ก๊อบลินไฟ เหมือนจะทำไปแล้วหรือเปล่า ก๊อบลินคนงานยังอยู่นะครับ เออ เออ ไม่นะ อย่าเพิ่งทำนะจ๊ะ ก๊อบลินยาจก จะเอาผลึก โอ้ ไม่น่ารอดฮะ น่าจะทำไปแล้วครับ นี่ฮะ ตามที่เห็นครับ ขาดก๊อบลินหิมะนั่นเองนะฮะ แล้วไปดูในส่วนของการคราฟสักนิดครับ นี่อ่าโบราณก็ยังเหมือนเดิมนะฮะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ ตัวโบราณหนึ่งดาวนะฮะก็ใช้ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆแน่ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีไม่เป็นไรฮะอย่าไปซีเรียสนะครับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะใช้หนอนน้อยเหมือนเดิมนะครับ หกอันเช่นเดิม อ่ะเราไปดูกันอีกมีอะไรอีกที่เขากล่าวถึง ส่วนของไอเทมก็ยังไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับยังเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไปเราไปดูกันครับที่เขาบอกว่าการ update ที่จะเข้ามาใหม่นั้นมีอะไรนะฮะไปกันที่ประกาศเลยนะครับ นี่การ update ที่กำลังจะมาถึงนะฮะเรามาดูกัน ประกาศนะครับ Yokai ทีมทุกคนได้ทำงานอย่างหนักเพื่อความความสนุกสนานนะฮะตื่นเต้นมาสู่ทุกท่านอย่างสม่ำเสมอและแน่นอนว่าครั้งนี้มีอะไรใหม่ๆหลากหลาย มามอบให้ทุกท่านเช่นเคยนะครับ ท่านสามารถไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยจากข้างใต้นี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ dungeon ใหม่เข้ามานะครับกิจกรรมพิเศษอุปกรณ์ใหม่นะฮะอุปกรณ์เฉพาะมังกรฟ้า เครื่องประดับใหม่ระดับโบราณแหวนสร้อยยันนั่นเองนะครับผม เพิ่มการจับคู่สหายนะอันนี้ต้องบอกว่า มีอะไรที่น่าทำแน่นอนครับเพิ่มการจับคู่สหายเนี่ยฮะ สองปรับปรุงระบบและเพิ่มความสะดวกสบายในการเล่นยิ่งขึ้นนะครับ การพิชิตอสูรการขายตัวละครนะฮะต้องมีอะไรที่ทำให้เราแบบเลือกขายกันได้อย่างสะดวกสบายนะฮะไม่ต้องไปคอยเกะกะไอ้พวกหนอนที่มันขวางไว้หรือเปล่า สามปรับปรุงการต่อสู้และ skill นะครับปรับสมดุลของมังกรฟ้าปรับสมดุลทักษะนะครับ สี่อื่นๆนี่ยังไม่เปิดเผยนะฮะต้องรอก่อนนะฮะ ห้ามีการขยายระยะเวลาของกิจกรรมไปจนถึงการ update ครั้งหน้า หกเตรียมกิจกรรมเพิ่มเติมใหม่ต้องบอกว่าทีมงานนี่จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่มีพวกเรานะฮะ งองแงกันนะครับว่าแบบเอ้ยโดนเทโดนทิ้งหรือเปล่าต้องบอกว่าเกมนี้ยังอยู่อีกนานนะครับเพื่อนๆต้องขอบอกว่า ทางทีมงานผู้พัฒนานี่เขายังไม่หยุดนะฮะความพยายามเขายังมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราทุกคนก็อย่าทิ้ง Yokai Saga ไปนะครับเกมนี้ต้องขอบอกว่าภาพสวยและมีดีอะไรมากมายเลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่กับคลิปหน้ากับ Mc Oat นะฮะถ้าชอบถูกใจถ้าใช่กดไลค์ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือกด subscribe นะฮะสามารถกดให้เป็นกำลังใจได้นะครับ และก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากช่องนี้นะฮะสำหรับวันนี้ Mc Oat ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ไปแล้วฮะบ๊ายบาย